Welcome to aprilalis Channel อ่านนิยายออนไลน์กับ aprilalis โปรดกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ นิยายเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ ถูกแต่งขึ้นภายใต้จักรวาลสมมุติ cakeverse มีการใช้คำพูดไม่สุภาพเพื่ออรรถรส และตัวละครบางตัวอาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ อ่านและเขียนโดย aprilalis ตอนที่ 13 ดวงตาเรียวจ้องมองเด็กหนุ่มรุ่นน้อง ที่กำลังนอนคว่ำหน้าอยู่บนโซฟาสีเขียวมะกอก ใกล้ๆเตียงคนไข้ในโรงพยาบาล ที่เขามาพักรักษาตัวเป็นคืนที่ 4 แล้ว แล้ววันนี้คงเป็นวันสุดท้าย ที่เขาจะอยู่ที่นี่ก่อนถูกส่งตัวกลับบ้าน หลังจากเรื่องราวน่าตื่นตระหนกที่สุดในชีวิตของเขา เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง บอกเราทีว่าวันนี้ไปทำแลบที่คณะมา เสียงของร่างโปร่งในชุดคนไข้สีอ่อน ดึงความสนใจของนักศึกษาปี 3 แทบจะในทันที ซิปฆ่าเวลาระหว่างรอคนพี่นอนพักผ่อนในช่วงบ่าย ด้วยการอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องโปรดไม่ไกลจากโต๊ะวางของขนาดกลาง ที่เต็มไปด้วยดอกไม้เยี่ยมไข้หลากสี เขามีสมาธิมากเสียจนไม่ทันสังเกตเห็นว่า อีกคนลืมตาตื่นขึ้นมาได้ครู่ใหญ่แล้ว ซิปพลิกตัวจากโซฟาที่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับมันขึ้นมานั่งตัวตรง ก่อนจะส่งเสียงหัวเราะกลบเกลื่อน เพียงเท่านี้ซิปก็ตอบคำถามทั้งหมดของเขาเมื่อครู่ไปหมดแล้ว ทำไมดื้อจัง เมฆขมวดคิ้วด้วยความท้อแท้ใจ เด็กแว่นคนนี้นี่ชักจะเอาใหญ่แล้ว ตั้งแต่เขาฟื้นและถูกส่งตัวมารักษาต่อในเมือง อีกคนก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาเขาที่นี่เป็นประจำ เรียกได้ว่าเห็นหน้าซิปบ่อยที่สุด ถ้าไม่นับพวกตำรวจที่ผลัดเวรกันมาเฝ้า เพราะเขาถือเป็นเหยื่อในคดีทำร้ายร่างกายต่อเนื่องเคสที่ 3 รวมถึงพี่พีคและพี่มาร์ช ชายหนุ่มอีกคนที่เขาเพิ่งมารู้ชื่อในภายหลัง จากที่ทั้งสองแวะเวียนมาเยี่ยมเยียน เด็กหนุ่มแว่นเบะปากเล็กน้อยที่โดนคนพี่ทำเสียงเข้มใส่ เวลาคนบนเตียงไม่ยิ้มร่าเริงให้เขาเหมือนทุกที ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบ ก็ถ้ามีใครแวะมาทำร้ายพี่อีก ผมจะได้ช่วยต่อยมันไง เมฆกลอกตาไปมา พร้อมกับหลุดรอยยิ้มขำให้กับท่าทีของซิป ดูเอาเถอะ คิดว่าต่อยคนสลบไปทีเดียว มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะ ฟลุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตำรวจไม่ปล่อยให้หน้าห้องคนไข้ว่างเลยไม่เห็นหรือไง ใครจะกล้ามาวุ่นวายอีกล่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรแล้วจริงๆ ในที่สุด เมฆก็คลี่ยิ้มให้คนอายุน้อยกว่าด้วยความเอ็นดู เพราะสีหน้าจริงจังของเด็กแว่นในตอนนี้ทำให้เขาย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้นมาเสียดื้อ จำได้อย่างแม่นยำว่าอีกคนเสี่ยงชีวิตเข้ามาหยุดเหตุร้ายอย่างไร และอีกอย่างไอ้บ้านั่นก็ถูกตำรวจคุมตัวไปหลังจากที่หมอประเมินให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนี่ ซิปพยักหน้ารับเบาๆ นายทิมอะไรนั่นออกจากโรงพยาบาลไปตั้งแต่คืนแรกแล้ว เพราะอีกฝ่ายแค่โดนต่อยเข้าที่กรามข้างซ้าย ไม่ได้ถึงขั้นเลือดตกยางออกหรือสมองกระทบกระเทือนเสียหน่อย ซึ่งอันที่จริงเขาก็ผิดหวังอยู่เหมือนกัน อยากให้มันโดนหนักกว่านั้นด้วยซ้ำไป แตกต่างจากคนบนเตียงที่ต้องรับยาฆ่าเชื้อและเจ็บแสบทุกครั้งที่ต้องล้างแผลลึกบริเวณต้นคอที่ไม่รู้จะกลายเป็นแผลเป็นมากน้อยแค่ไหน ซิปเหลือบมองบริเวณที่มีผ้าก๊อซสีขาวแผ่นใหญ่ปิดไว้เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคด้วยความรู้สึกไม่สบายใจในอก เขามีคำถามมากมายที่อยากถามคนพี่แต่ไม่กล้าถามออกมาตรงๆ เกรงว่ามันจะกระทบกระเทือนจิตใจอีกฝ่ายด้วยเพราะเรื่องราวต่างๆเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ ซิปคิดว่าบทสนทนาของพวกเขาจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเมฆเป็นฝ่ายเอ่ยต่อเสียเอง เป็นห่วงเราขนาดยอมเสี่ยงเข้ามาช่วยเลยหรอ ดวงตากลมเบื้องหลังแว่นใสโตขึ้นเล็กน้อยให้กับคำถามนั้น เมื่อเห็นว่าเมฆดูตีหน้าจริงจังขณะย้อนถามถึงเรื่องวันก่อน เขาสังเกตเห็นว่าหลังมือขวาของซิปแดงช้ำจากการออกหมัดในวันแรกๆที่เขาได้สติ ยังไม่นับว่าเคราะห์ดีแค่ไหนที่อีกฝ่ายอย่างทิมไม่มีอาวุธพร้อมจะต่อสู้กลับ ซิปนิ่งไปครู่หนึ่งขณะประมวลผลว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไร ก่อนจะตัดสินใจยกสิ่งของในมือขึ้นมาโบกด้วยสีหน้ากวนๆเพื่อไม่ให้บทสนทนาของพวกเขาเครียดจนเกินไป เป็นห่วงนี่ต่างหาก พี่เป็นอะไรโคนันที่ยืมผมไปจะได้คืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนังสือการ์ตูนปกสีน้ำตาลที่คุ้นเคยในมือของเด็กหนุ่มแกว่งไปมาอยู่ตรงหน้า เรียกสีหน้าบูบี้ของคนอายุมากกว่าได้ไม่ยากเลย เป็นห่วงโคนันมากกว่าเราได้ไงเนี่ย ซิปหัวเราะร่าเริงให้กับน้ำเสียงตัดพ้อก่อนจะขยับตัวลุกขึ้นจากโซฟาและเลือกนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งข้างเตียงคนไข้ กวาดมองดวงตาเรียวและใบหน้าไร้เครื่องสำอางเพื่อประเมินสภาพของคนพี่ จากที่เขาเคยคิดว่าอีกคนมีเสน่ห์จากรอยยิ้มและดวงตาหยีๆนั้น ยิ่งดูเปราะบางมากขึ้นไปอีก หลังจากที่เขาตระหนักได้เมื่อไม่กี่วันก่อนว่าอีกคนเป็นเค้ก ห่วงพี่มากกว่าอยู่แล้ว เค้กที่มีทั้งกลิ่นและรสแสนหายาก เพราะมันเต็มไปด้วยความหวานละมุนนุ่มลิ้นของเมอแรงพาย และขมปร่าชวนให้มึนเมาน่าลุ่มหลงของมาการิต้า จากคำบอกของเฮียมาร์ช ทำให้เขาทั้งอึ้งและตกใจกับความจริงบางอย่างที่เพิ่งได้รับรู้ ราวกับถูกสวรรค์ช่างปั้นเสียจริงเลยสินะ อีกคนถึงได้มีบุคลิกและลักษณะนิสัยเหมือนรสเค้กของตัวเองไม่มีผิดเพี้ยนแบบนี้ เมฆพูดไม่ออก ดวงตาเรียวสั่นไหว เขาแทบไม่มีเพื่อนเลย อาจเป็นเพราะไม่ใช่คนที่มีฐานะทางบ้านอยู่ในเกณฑ์ดีนักเป็นทุนเดิม การไปเที่ยวเล่นกับกลุ่มเพื่อนเหมือนคนอื่นจึงทำได้ยากนัก เด็กที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัด และเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองคนเดียวอย่างเขา จึงค่อนข้างใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอยู่พอสมควร ครั้นก้าวขึ้นมารับงานในวงการ ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าหา เพราะภาพลักษณ์ที่ดูแตกต่าง และเขาก็วุ่นวายและใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการหารายได้พิเศษเพื่อแม่เช่นกัน ไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าเราจะมาสนิทกันได้ เพราะความบังเอิญจากคลาสอาหารเสริมแท้ๆ เมฆรำพึงกับตัวเอง แต่ก็ดังพอที่เจ้าเด็กหนุ่มบนเก้าอี้ข้างเตียงจะได้ยินอย่างชัดเจน ซิประบายยิ้ม เขายังจำวันนั้นได้ดีไม่ต่างจากคนพี่ วันที่ร่างโปร่งในชุดนักศึกษาเดินเข้ามาเรียกเขาด้วยชื่อจริง ว่าเขาใช่คู่ที่อาจารย์สุ่มให้สำหรับงานโปรเจกต์หรือไม่ ใช่ พี่เอาแต่เรียกผมว่าเข็มทิศเข็มทิศอยู่นั่นแหละ พูดก็ไม่ยอมฟังว่าชื่อเล่นชื่อซิป มาการิต้าเมอแรงพายกลั้นขำ เด็กที่ตั้งหน้าตั้งตาบ่นกระปอดกระแปดใส่คนป่วยชอดชอด เราก็เคยบอกไปแล้วว่าชอบชื่อนี้ ทำไมอะ ซิปสวนขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น อันที่จริงเขาจำได้ว่าอีกคนไม่เคยบอกเหตุผลที่ชอบชื่อจริง และไม่เรียกเขาด้วยชื่อเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมฆบึนปากเล็กน้อย ไม่คิดว่าพวกเขาจะมาคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ทั้งๆที่มันไม่ได้สลักสำคัญอะไร แต่ถ้าหากอีกคนอยากรู้ เขาก็จะคลายความสงสัยให้ ตอนแรกชอบเพราะมันเท่ดี เค้กรุ่นพี่เอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พลางย้อนนึกถึงความรู้สึกแรกที่ได้ยินชื่อนี้ของเด็กหนุ่ม แต่ตอนนี้ยิ่งรู้สึกว่ามันเหมาะกับนายมากกว่าเดิมอีก เด็กแว่นที่คอยช่วยเหลือ และเป็นที่พึ่งให้เราเหมือนกับเข็มทิศนำทางเลยไงล่ะ มือซ้ายเอื้อมไปตบบ่าเด็กหนุ่มบนเก้าอี้เบาๆอย่างนึกขอบคุณ ถ้าไม่ได้ซิปในวันนั้น เขาไม่รู้จริงๆว่าเรื่องราวจะลงเอยแบบใด หรือมีใครคิดมาช่วยเขาหรือไม่ ถึงเขาจะเคยรับงาน entertain ทานข้าว รวมถึงเป็นเพื่อนเที่ยวกับใครหลายคนมาก่อน แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาถูกกระทำเช่นนี้ ความรู้สึกหวาดกลัวในขณะที่ฝ่ามือร้อนสัมผัสต้นขาด้านใน และเสียงกระซิบพร่าที่ดังอยู่ข้างหู ก่อนจะกินเขาอย่างรุนแรงบริเวณลำคอยังคงแจ่มชัด ซิปพอจะเดาได้ว่าอีกคนกำลังคิดอะไรอยู่ในหัว เพื่อนกันเขาไม่ทิ้งกันหรอกนะพี่เมฆ จะให้ผมเป็นเข็มทิศของพี่ตลอดไปเลยก็ได้ แต่ต่อไปเวลาพี่มีอะไร บอกผมให้หมดได้ไหม ถึงเขาจะเคยบอกให้พี่เมฆระบายเรื่องราวในใจให้เขารับฟังบ้าง แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าพวกเขายังรู้จักกันน้อยมากอยู่ดี เพราะอย่างนั้นมันถึงยากเหลือเกิน ที่เขาจะเป็นที่พึ่งให้คนพี่ได้ในยามที่อีกฝ่ายมีปัญหา โกรธที่เราไม่บอกเรื่องที่เป็นเค้กหรอ เด็กหนุ่มส่ายหน้า ไม่ได้โกรธพี่หรอก ผมแค่โกรธตัวเอง ถ้ารู้ว่าพี่เป็นเค้กหายาก ผมคงจะดูแลพี่ได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เด็กโง่ ไม่รู้ก็คือไม่ผิด อีกอย่างที่เราตัดสินใจไม่บอก ก็เพราะสัญญาที่ระบุไว้ของเอไลน์ไม่ใช่ไม่ไว้ใจจริงๆนะ ซิปพยักหน้ารับอย่างยอมจำนนในเรื่องนี้ เมื่อพร้อมให้ปากคำกับตำรวจ เมฆก็เล่าให้ทั้งเขา เฮียมาร์ช และพี่พีคฟังหลังจากเกิดเรื่อง ว่าคุณเชนต้องการตัวให้มาเป็นเด็กในสังกัดของเอไลน์เป็นอย่างมาก ถึงขนาดยอมจ้างด้วยเรทที่สูงกว่าคนอื่น เมื่อเทียบกับประสบการณ์ทำงานที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ แลกกับการที่ต้องรับงาน entertain เล็กๆน้อยๆ กับโปรดิวเซอร์ฟอกเป็นพิเศษนอกเหนือจากงานอื่นๆที่ทางเอไลน์ป้อนให้ ในสัญญาระบุไว้ว่า เมฆจะต้องไม่บอกใครเรื่องที่ตัวเองเป็นเค้กหายาก ซึ่งคนพี่ก็ยินดีรับข้อเสนอนี้ด้วยความเต็มใจ เพราะต้องการรายได้เสริมสำหรับผ่าตัดแม่อยู่แล้ว แต่ใครจะคิดว่าข้อตกลงเรียบง่ายอย่างการนั่งคุยและทานข้าว จะก่อให้เกิดคดีอาชญากรรมขึ้นมาได้ แล้วพี่กับเอไลน์จะเอายังไงต่อไป ซิปถาม รู้สึกมืดแปดด้านไปหมด พี่เมฆเพิ่งเซ็นสัญญากับเอไลน์ได้ไม่นาน แถมไม่รู้ว่าสถานการณ์ของบริษัทโมเดลลิ่งนั่นจะเป็นอย่างไรต่อไป ในเมื่อ CEO อย่างคุณเชนต้องมาพัวพันกับเรื่องใหญ่แบบนี้ เมฆส่งยิ้มอ่อนระโหย ถึงกระนั้นก็ยังดูสดใสเกินกว่าจะเป็นคนป่วย คุณตำรวจที่ชื่อคอปเตอร์เพื่อนของพี่มาร์ชแนะนำทนายให้น่ะ ถ้าจะต้องเรียกร้องค่าเสียหายในการบอกเลิกสัญญาจ้างอะไรทำนองนั้น แต่เอาจริงๆเราไม่ได้ติดใจเรื่องนี้กับคุณเชนหรอกนะ เราคิดว่าถ้าเขารู้มาก่อนว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เขาคงไม่ให้เรารับงานตั้งแต่แรกแน่ๆ ซิปถอนหายใจ ดูเหมือนว่าพี่เมฆจะมองโลกในแง่ดีกว่าที่เขาคิดไว้เยอะทีเดียว ก็ไม่แน่หรอก คงต้องให้ตำรวจสืบดูหลักฐานว่าไม่เกี่ยวข้อง หรือไม่มีการสื่อสารในลักษณะที่ว่าจะส่งพี่ไปให้หมอนั่นกินจริงๆน่ะ กว่าจะพิสูจน์ได้ พี่ก็ต้องไม่ปักใจไปทางใดทางหนึ่งไว้ก่อน มือขาวต่อยไหล่เด็กหนุ่มแว่นพูดมากเบาๆด้วยความหมั่นไส้ เพราะบางทีซิปก็ทำให้เขารู้สึกว่าอีกคนโตเกินวัยได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่อย่างว่าล่ะนะ เด็กที่เพิ่งโดดแลบไบโอมาเฝ้าไข้อย่างซิป ไม่มีสิทธิ์มาสอนเขาเรื่องนี้หรอกจริงไหม แต่ตอนนี้เราสงสัยอีกอย่าง สงสัยเรื่อง ก็เรื่องคุณเชนกับพี่พีคน่ะสิ วันนั้นที่พี่พีคมาเยี่ยมเราก็สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย ซิปเม้มริมฝีปาก พลางนึกถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งสองตามสิ่งที่คนพี่สงสัย เขาเองก็อยากรู้เช่นกัน แต่ไม่รู้จะไปถามใคร เพราะคนเดียวที่เขาพอจะถามได้ก็คือเฮียมาร์ช ซึ่งดูจากสภาพแล้วก็ไม่ได้ดีไปกว่าพี่พีคสักเท่าไหร่เลย เรื่องนั้นคงไม่มีใครรู้นอกจากพวกเขาแล้วล่ะนะ เปลี่ยนฉาก หลังจากข่าวเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายเผยแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั่วทุกแห่งไม่ต่างจาก Butterfly Effect ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องสิทธิของเค้กและขอบเขตของฟอกในแง่มุมต่างๆ เกิดการผลักดันให้มีการพิจารณากฎหมายที่ร้ายแรงและรัดกุมขึ้น อีกกระแสก็พูดถึงความเกี่ยวข้องของ A-Line Modeling ที่ถูกแฉเรื่องการล็อบบี้นักแสดงจนกลายเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ถึงขนาดเรียกร้องให้ A-Line ถอนตัวจากการส่งนักแสดงไปแคสติ้งเพื่อความยุติธรรมกับโมเดลลิ่งอื่นๆ รวมถึงเปลี่ยนทีมโปรดิวเซอร์ซีรีส์ใหม่ยกเซต แต่ดูเหมือนว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นข่าวฉาวเสียจนต้นสังกัดต้องสั่งชะลอโปรเจกต์ทุกอย่างเอาไว้อย่างไม่มีกำหนด ไงสตีฟ คิดถึงป๊าป๊าไหมครับ เสียงเห่าของสุนัขสีดำแซมน้ำตาลดังมาแต่ไกล ก่อนที่ร่างอุดมสมบูรณ์นั่นจะวิ่งหน้าตั้งมาหาเจ้าของอีกคนที่แวะเวียนมาเยี่ยมสัปดาห์ละครั้งได้เกือบ2 เดือนแล้ว ป๊าป๊าคิดถึงมากเลย พีคย่อตัวลงมาอยู่ในระดับที่จะมองเห็นมันได้อย่างชัดเจนบนกระเบื้องลายหินอ่อน มือทั้งสองคว้าเอาร่างของสตีฟขึ้นมาฟัดกอดด้วยความคิดถึงแทบขาดใจ เขารู้สึกไม่ชินเอาเสียเลยที่ไม่ได้เล่นและนอนกอดสตีฟเหมือนที่ผ่านมา แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อสถานะระหว่างเขากับ daddy ของมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เราไปเก็บของด้วยกันดีกว่าเนอะ ริมฝีปากได้รูป เลือกที่จะกดจูบหนักๆลงบนหัวกลมๆของเจ้าหมาปอมเมอเรเนียน เพราะเขาคงร้องไห้ออกมาอย่างแน่นอน หากต้องมองตาและเห็นสีหน้าเว้าวอนของมันนานกว่านี้ เขายืดตัวและอุ้มพามันมุ่งหน้ามาทางห้องนอน ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ระหว่างเขา พี่เชน และสตีฟโรเจอร์ พีคไม่ได้กลับเข้ามาในห้องนอนนี้อีกเลย นับตั้งแต่วันที่เขามาขนข้าวของส่วนตัวที่จำเป็นบางส่วน เพื่อย้ายไปอยู่ที่ใหม่ หลังจากวันนั้นที่เขาตัดสินใจตัดความสัมพันธ์กับพี่เชน ทว่าเมื่อเปิดประตูสีขาวสว่างเข้ามา เขายังคงได้กลิ่นหอมจางๆลอยมาแตะจมูก มันคือกลิ่นอายของการมีอยู่ของทั้งตัวเขาและพี่เชน แทบทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิมนับตั้งแต่วันที่เขาจากมา พีควางสตีฟไว้บนเตียงนอนสีเทาหม่น ก่อนจะก้าวไปเปิดตู้เสื้อผ้า และหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่กับเป้สีดำขลับออกมาตั้งต้นเก็บของ เขามีเวลาไม่มากนัก เพราะตั้งใจแวะเข้ามาในช่วงที่พี่เชนออกไปโรงพยาบาล เค้กหนุ่มวางข้าวของแต่ละชิ้นลงในกระเป๋า กว่า2 ปีที่เขาใช้ชีวิตร่วมกับพี่เชน เป็น2 ปีที่มีแต่ความทรงจำดีๆ เขาเติบโตขึ้น เรียนรู้บางอย่างจากอีกคนและความสัมพันธ์ของเรา เรียนรู้ความต้องการในใจของตัวเองมากขึ้นเช่นกัน เขาได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว ความต้องการในชีวิตเรียบง่ายมากกว่าที่เขาคิด แน่นอนว่าทุกๆความสัมพันธ์เข้ามาสอนและทิ้งข้อดีอะไรบางอย่างให้เขาเสมอ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ดีพร้อม และไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่แย่ไปทั้งหมด พีคตั้งใจเก็บของลงกระเป๋าอย่างมีสมาธิจนถึงชุดสุดท้าย ก่อนรูดซิปปิด เขาได้ยินเสียงเห่าของสตีฟ จึงหันกลับไปมองบนเตียง เพราะคิดเอาเองว่ามันคงจะเบื่อเต็มที แต่เมื่อหันกลับไป เขาก็เห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณหน้าประตูห้องนอนที่เปิดค้างไว้ โดยมีสตีฟวิ่งวนอยู่ตรงปลายเท้า ไม่คิดว่าพี่จะกลับบ้านเร็ว พีคลุกขึ้นยืน พร้อมกับจับกระเป๋าเดินทางตั้งขึ้นบนพื้น รู้สึกประหม่าเล็กน้อยที่ต้องอยู่ในห้องนอนห้องเดิมกับคนตรงหน้า ในขณะที่สถานะของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว ฟอกหนุ่มในชุดเสื้อยืดสีเข้มกางเกงยีนฟอกสีส่งยิ้มบาง พี่ตั้งใจกลับมาให้ทันเจอหนู แม้จะรู้ดีว่าพีคไม่อยากเจอหน้าเขา แต่ในเมื่อมีโอกาสนี้แล้ว เขาก็ไม่อยากทิ้งขว้างมันไป เพราะที่ผ่านมาพีคก็มักจะกลับมาเยี่ยมสตีฟเวลาที่เขาไม่อยู่บ้านเสมอ พี่เชน พีคกดเสียงต่ำ อย่าเรียกพีคแบบนี้อีกได้ไหม แต่ก็นั่นแหละ ถึงอย่างไรพีคก็ไม่ได้ต้องการนึกถึงเขาหรือความสัมพันธ์ของเราแล้ว พี่อายุมากกว่า จะเรียกแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วหรอ พีคส่ายหน้าช้าๆ ถ้าอยากให้เรียกในฐานะที่อายุมากกว่าจริงๆ ก็กลับไปเรียกน้องพีคเหมือนแต่ก่อน ก่อนที่เราจะคบกันเถอะ จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย พี่ก็รู้ดีว่าคำนั้น พี่ใช้เรียกพีคตอนที่เราคบกันแล้ว เชนเม้มริมฝีปาก รู้สึกเจ็บหนึบไปทั้งอก นี่ก็2 เดือนแล้วที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป แต่เขากลับรู้สึกเหมือนวันแรกไม่มีน้อยลงเลยสักนิด ทั้งความรู้สึกเจ็บปวดและความวูบโหวงนั่น ชายหนุ่มได้แต่พยักหน้ารับเบาๆ ครับ แค่น้องพีคไม่หายไปจากชีวิตพี่ แค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว เชนคลี่ยิ้มสมเพชตัวเอง สิ่งที่พีคทำในตอนนี้ถือว่าปราณีและมีน้ำใจกับเขามากเกินพอแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ เรื่องสตีฟว่างๆค่อยแวะมา ส่วนเรื่องงาน พีคว่าเราคุยกันเข้าใจแล้วนะ แล้วพีคก็คิดว่าพีคยังพอช่วยอะไรพี่เชนกับเอไลได้อยู่ เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ อย่าปฏิเสธกันเลยได้ไหม เค้กร่างโปร่งเคลื่อนกระเป๋าเดินทางมาเผชิญหน้ากับอดีตคนรัก ดวงตากลมจ้องมองมาอย่างแน่วแน่ มันดูหนักแน่นเสียจนเขาไม่อยากขัดขวางความต้องการของอีกคน แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาก็ดูเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากการให้ปากคำทั้งหมด รวมถึงมอบหลักฐานทุกอย่างแก่ตำรวจ และได้รับความช่วยเหลือจากทนาย ก็แทบจะสรุปได้ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายของม่านเมฆ การว่าจ้างเค้กมา entertain โปรดิวเซอร์อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย ซึ่งเขาไม่มีส่วนรู้เห็นว่าทิมมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงมาก่อน โปรดิวเซอร์ชื่อดังรายนั้นได้รับการตรวจประเมินเรื่องสุขภาพจิตในเวลาต่อมา และถูกดำเนินคดีในส่วนใดบ้างกำลังอยู่ในขั้นตอนของการสรุปสำนวน อย่างไรก็ตาม ความจริงเกี่ยวกับรายได้และชื่อเสียงของบริษัทเอไลน์ก็ทำให้พนักงานส่วนใหญ่ตัดสินใจลาออก ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ ทุกคนก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แน่นอนว่าไม่มีใครอยากฝากอนาคตไว้กับบริษัทที่จะล้มวันนี้พรุ่งนี้ได้ และถึงพวกพนักงานจะไม่ทำเช่นนั้น เขาก็คงต้องลดขนาดองค์กรลงในอีกไม่ช้าก็เร็วอยู่ดี ทว่าหนึ่งในคนที่ยื่นคำขาดกับเขาว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ก็คือฮันนี่เลมอนเค้กตรงหน้า พีคเข้ามาคุยกับเขาที่เอไลน์หลังจากแยกกันอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน ว่าจะทำงานที่เอไลน์ต่อไปโดยไม่รับค่าจ้างรายเดือน จนกว่าเขาจะสามารถหาหัวหน้าทีม costume คนใหม่เมื่อบริษัทมีความพร้อมแล้วเท่านั้น โดยมีข้อแม้ว่า บริษัทจะต้องจ่ายค่าจ้างเป็นรายโปรเจกต์ตามจริง คิดเป็นสัดส่วนเมื่อมีลูกค้าว่าจ้าง และจะต้องไม่มีปัญหาถ้าหากพีครับงานฟรีแลนซ์ข้างนอกเสริมสำหรับรายได้ส่วนตัว วิธีนั้นเป็นการช่วยลดรายจ่ายต่อเดือนของ A-Line ลง นอกจากนี้ยังมีพนักงานอีกหลายคนที่เติบโตมาพร้อมๆกับ A-Line ยินดีรับข้อเสนอเดียวกับพีค แม้เขาจะไม่อยากทำแบบนั้นเลยก็ตาม จะเรียกว่าเขาถูกพีคมัดมือชกก็ได้ แต่หากเขาไม่ยอมตกลง พีคก็ยืนกรานว่าจะพาสตีฟไปอยู่ด้วย ซึ่งเขาคงปล่อยให้พีคเอาสตีฟไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะรักอีกคนมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าสตีฟไม่อยู่กับเขา เขาก็คงไม่เหลือแรงจูงใจใดๆที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว ครับ ปากคอของเชนแห้งผาก เขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะพีคตัดสินใจทุกๆอย่างอย่างถี่ถ้วนและหนักแน่น คำพูดของนักสืบคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาควรเคารพในการตัดสินใจของพีคเพื่อชดเชยกับสิ่งต่างๆที่เขาปิดบังอีกฝ่ายไว้มากมายเหลือเกิน จนทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาพังครืนไม่ต่างจากระเบิดเวลา มันคงเป็นบทลงโทษจากฟ้าที่ทำให้เขาต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดและเวทนาตัวเอง ที่ทำให้พีคต้องมาติดแหงกอยู่กับเขาแทนที่จะได้ไปหางานใหม่ที่ก้าวหน้าและมั่นคงทำเสียที พีคเชื่อว่าอีกไม่นานเอไลจะกลับมายืนได้อีกครั้ง พี่ก็ด้วยนะ มือขาวเอื้อมไปตบบ่าคนตรงหน้าเบาๆอย่างต้องการให้กำลังใจ ถึงเขาจะไม่ได้ร่วมเปิดบริษัท หรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับเอไลมาตั้งแต่แรก แต่เขาก็อดรู้สึกแย่ไม่ได้ที่จะหันหลังและปล่อยให้มันล้มลงไปต่อหน้าต่อตา ราวกับว่ามันไม่ได้มีความหมายใดๆต่อเขาเลย สิ่งที่เขาตัดสินใจทำครั้งนี้คงเป็นในฐานะคนเคยรักและหวังดีต่อกันคนหนึ่งเท่านั้นเอง และเขาคิดจริงๆว่าคนเก่งอย่างพี่เชนจะต้องแก้ไขมันได้แม้จะต้องใช้เวลาสักหน่อยก็ตาม ครับพี่จะอดทน คำว่าอดทนของเขาคงหมายถึงการอดทนฟันฝ่าเพื่อพลิกเอไลให้กลับมา และหมายถึงอดทนที่จะไม่เอื้อมจับมือขาวบนบ่ามากุมไว้ และตั้งใจใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีคนตรงหน้าร่วมทาง ถ้างั้นพีคกลับก่อนนะ พี่อย่าลืมกินยาที่หมอสั่งให้ครบด้วย อีกไม่นานก็จะหายแล้ว รอยยิ้มสดใสที่แสนคุ้นเคย พร้อมกับลักยิ้มบุ๋มข้างมุมปาก ทำให้จิตใจแห้งเหี่ยวของเขาคล้ายจะฟื้นขึ้นมา แต่มันก็เหมือนกับภาพลวงตาที่เขาไม่อาจครอบครองและเก็บมันไว้เพียงคนเดียวได้อีกต่อไป นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่พีคจะกลับมาเยือนห้องนอนแห่งนี้ เขาได้แต่ภาวนาจากใจจริง ให้พีคพบเจอคนที่สามารถดูแลอีกคนได้ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นที่พักพิงได้ดีกว่าที่เขาเคยทำให้คนตรงหน้า และถ้าหากคนคนนั้นเป็นฟอก ก็ขอให้เขาทนุถนอมพีคอย่างดีด้วยความรักทั้งหมดที่มี เชนพยักหน้ารับเบาๆให้กับประโยคเมื่อครู่ เขาจะจดจำไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนคนนี้ร่วมทางไปด้วยกัน แม้ปลายทางจะไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ ขอบคุณนะน้องพีค ขอบคุณจริงๆที่เคยรักกัน จบตอนที่ 13 ติดตามนิยายเสียงเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ